ศึกใหญ่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะต้องไปเยือนบุรีรัมย์นะครับ2 กุมภาพันธ์พุทธศักราช สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Football Gaming TM16 ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลไทยลีก 1 คุณผู้ชมครับ ฤดูกาล 2024-2025 ใน matchday ที่ 19 แล้วครับ นัดนี้ครับคุณผู้ชมครับการท่าเรือ FC นะครับเปิดถิ่นแพทสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนทีมราชบุรีคุณผู้ชมครับ โดยส่วนการจำลองการแข่งขันในนัดนี้ครับรับชมเพื่อความบันเทิงผ่านตัวเกม Pro Evolution Soccer 2021 และทาง Football Gaming TM16 รับหน้าที่ฝึกภาคบรรยายส่งมอบความสุขความสนุกให้คุณผู้ชมนะครับก่อนเกมการแข่งขันจริงครับ คุณผู้ชมชื่นชอบและเชียร์ทีมไหนกันบ้างครับ นัดนี้แข่งขันจริงในวันที่ 24 มกราคม พุทธศักราช 2568 แข่งขันเวลา 19 นาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยคุณผู้ชมครับ ระบบการเล่นของทางการท่าเรือคุณผู้ชมครับระบบ 4141 ครับผู้รักษาประตูเป็นสุพรยศครับแนวรับมีฟันที่มีเฉลิมศักดิ์ขีเควินเดียรมรำสุพนันบุรีรัตน์ครับแดนกลางมีพีระดลบดินทร์อัสนาวีมาโกลามครับวรชิตรวมทั้งอานนท์และทาเดลี่คุณผู้ชมครับ ส่วนทางราชบุรีคุณผู้ชมครับระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นทางกำพลนะครับแนวรับมีชินภัทรจนทานอภิสิทธิ์สุพรปิณกาตาโพนะครับแดนกลางมีศิวกรครับธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรจักรพันธ์แก้วพรมที่ฟอร์มสุดจะร้อนแรงและแดนหน้ามีโบเกียธนกะและดีแปรคุณผู้ชมครับ เอาละครับความสนุกความมันตัวนี้ เกมเริ่มคุณผู้ชมครับ เจ้าบ้านทางการท่าเรือเป็นฝ่ายเขี่ยวบอลก่อนครับบุกจากซ้ายมาขวาในชุดสีแสดกับสีน้ำเงิน ส่วนทางราชบุรีวันนี้ มาในชุดสีลายตาข่ายคุณผู้ชมครับสีฟ้าสลับสีกรมท่าบุกจากขวามาซ้ายดูครับ เปิดมาทาเดลี่ได้ลุ้นก่อนเลยครับจังหวะที่หวดแข้งขวาอยู่นี่ไปครับ จังหวะที่ยัดมาเร็วๆครับวรชิตแล้วทาเดลี่ พลิกเองแล้วสลัดหนีตัวประกบอย่างโจนาธานเข็มดีมาแต่ ยังไม่ผ่านมือทางกำพลครับ เปิดเกมมาน่าสนใจเลยครับสำหรับทางเจ้าบ้าน มาใหม่ตรงนี้ครับพีรพลฉ่ำรัศมี พีระดลให้กับวรชิตย้อนใหม่ครับ ขวาเขาสุพนันครับย้อนมาพีระดล แล้วอ้าวไปแต่อัดกล่องดวงใจเพื่อนแล้วยังเป็นบอลของทางเจ้าบ้านครับขวามาที่สุพนันบุรีรัตน์ บอลคืนมาครับอานนท์อมรเลิศศักดิ์โหลงโยดมาโอ้โหเนี่ยลึกไปหน่อยครับ แต่กลายเป็น6 นาทีตรงนี้ โอ้เป็นทางเจ้าบ้านการท่าเรือบุกหนักเข้าใส่เลยครับ ผลงาน5นัดล่าสุดของทางการท่าเรือครับคุณผู้ชมครับพวกเขาเก็บชัยได้เพียงแค่นัดเดียวครับที่เหลือ แพ้4นัดเลยครับ เอาตัวนี้นัดล่าสุดก็เป็นการท่าเรือครับที่ ไปเยือนทางสุโขทัยแล้วแพ้มา2-3ครับดังนั้นการท่าเรือก็เป็นทางชิมุระครับซัด2ประตูเลย เอา บอลมันยังไม่จบครับเป็นกำลังใจให้ทางการท่าเรือด้วยตัวนี้บอลมีโหม่งมาแล้วออกข้างครับ บอลทุ่มของทางทีมเยือน โบเกีย กลางมาอย่างย้อนกลับมาที่โบเกียครับจักรพันธ์แก้วพงศ์ ผมรถการนี้ร้อนแรงดีจริงครับ เดี๋ยวก่อนจากกูประสาทครับเล่นกับชินภัทรลีออก บอลมียกข้ามมาอิรฟานฟานดี้ ดักบอลครับ ขวาที่อัสนาวีมังกัวลาม บอลมี ยกโด่งมาชินภัทรเอาชัวร์ครับออก ข้างครับโอ้โห ส่วนทางราชบุรีคุณผู้ชมครับพวกเขาเนี่ย5นัดล่าสุดแพ้เพียงแค่นัดเดียวที่เหลือชนะ4นัดเลยคุณผู้ชมครับโอ้โหแล้วนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทางเมืองทองไป 1-0 จากจักรพันธ์แก้วภูมินะครับ แดนกลางฟอร์มร้อนแรงเลยนะครับ พูดถึงก็ได้บอลเลยแล้วตรงนี้บอลฝากมาที่แปรขวาถึงทางธนากะ มีโยนลึกเข้ามาตรงนี้มีโขกโอ้โหดูครับ เป็นจังหวะของทางการทำเกมรุกของทางทีมเยือนบ้างครับ ที่ธนากะครับ เหลี่ยมหาช่องมาแล้วตักมาตรงนี้โอ้โหได้ขึ้นเต็มๆครับ ยังไม่ได้ครับแต่กับจังหวะเขาทำตรงนี้ จะว่าไปเนี่ย3นัดล่าสุดของทางราชบุรีนี่ชนะรวดเลยคุณผู้ชมครับเริ่มจากไปเยือนทาง อุทัยก็ชนะมา 2-1 คุณผู้ชมครับขยับมาสเต็ปหนึ่งก็ไปเยือน BG ก็ชนะมา 2-1 คุณผู้ชมโอ้โหแล้วก็นัดล่าสุดอย่างที่เรียนไปครับคว้าชัย เฉือนเอาชนะเมืองทองไป 1-0 แต่เล่นในบ้านของตัวเองครับ เป็นกำลังใจให้ทั้ง2ทีมตรงนี้ครับ23 นาทีผ่านครับ 0-0 ที่แพสเตเดียม สมพรยศ เอาแล้วธนวัฒน์ตรงนี้ดักได้ครับโบเกียดีดคืนมาบอลชิงฝากจักรพันธ์จิ้มเอาเลยครับสวยเลยครับโบเกีย มีเข้ามาข้างในพลิกมีอัดตรงนี้โอ้โหดูครับแต่ตรงนี้วรชิตเก็บได้แล้วขอตั้งเกมสวน เควินดีรมรำเล่นกับทางบดินทร์ผาลาครับ หลังอยู่ที่พีระดล บอลวางยาวนี้ลึกไปถึงทางสุพรกับ โอเกีย ย้อนใหม่จากกับพันเล่นกับชินภัทรลีออก อภิสิทธิ์โสรดาครับวางยาวๆมาติดเรากลับไปใหม่ขอลองบอมหน่อยครับบอมตรงนี้โอ้โหจังหวะ สกัดได้ มาเลยครับสุพรอ้าวแล้วตรงนี้โอ้โหมีจังหวะ ล้ำหน้าคุณผู้ชมครับ ผมยกชัดเจนครับตรงนี้ ในส่วนผลการแข่งขันคุณผู้ชมครับการท่าเรือตอนนี้ตารางคะแนนพวกเขาอยู่อันดับที่3นะครับมีอยู่29แต้มคุณผู้ชมครับส่วนทาง ราชบุรีก็มาติดๆเลยคุณผู้ชมครับอันดับ5ครับมีอยู่28แต้มไล่ตามเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับ เอาเป็นกำลังใจให้ทั้งท่าเรือและก็ราชบุรีครับไทยลีกสุดมัน ลุยกันใหม่ที่ธนวัฒน์ครับ ย้อนมา ก่อนมีตักโด่งลึกมาโบเกียเกี่ยวตรงนี้แล้วไม่เหลือครับธงไม่มีด้วย โอ้โหแล้วกลายเป็นธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรคุณผู้ชมครับ บอลที่ตักแนวลึกตรงนี้มาแล้วจุดนัดพบอยู่ที่ทางโบเกีย จัดเต็มๆเลยครับ โอ้โหแล้วกลายเป็นศูนย์ที่ กลายเป็นทางทีมเยือนครับ ตั้งรับอย่างตั้งใจแล้วสวนมาทีเดียวดูครับจังหวะคืนแล้ววิ่งเป็นเส้นตรงเลยครับธนวัฒน์มีหน้าที่แค่ถวายพานแล้ว บอลไปตกอยู่หน้าอยู่ในกรอบเขตโทษก็ 1-0 ครับ จังหวะที่ยกตักเข้ามาของธนวัฒน์ครับ พอเหมาะพอเจาะแล้วนี่ครับ ไม่ต้องจับ ไม่ต้องเกี่ยว สัดไปเลยครับ แพสเซเดียมตรงนี้กลายเป็นทางฝั่งที่เป็นราชบุรีขึ้นนำไปก่อนเลยครับ 1-0 ครับ ผลงาน5นัดล่าสุดของคู่นี้ที่เจอกันคุณผู้ชมครับน่าสนใจตรงที่ทางราชบุรียังไม่เคยชนะ ทางการท่าเรือในรอบ5นัดเลยนะครับเป็นทางการท่าเรือชนะ2ครับแล้วก็เสมอ3นัดคุณผู้ชมครับเอาตรงนี้กลายเป็น 1-0 ของทางทีมเยือนน่าสนใจเลยครับ บอลโยนครับสกัดออกมา เควินดีรมรำเก็บบอลฝั่งซ้ายให้มาวรชิตจะจ่ายไปแต่ไม่ผ่านครับธนกะ ให้มาศิวกร ไม่ถึง5นาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บ บอลฝากมาข้างหน้าครับศิวกร ให้มาโจนาธานยัดตรงนี้เคาะเล่นกันเอาเลยครับบอลไหลตรงนี้สวยครับธนวัฒน์ ที่มาจักรพันธ์แก้วพรหม ไม่ถึง3นาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับธนกะ ให้มาสุพร ย้ำขวามาธนกะโดนเควินตรงนี้ มีธงแล้วครับ โอ้โหกลายเป็นเจ้าบ้าน เสียบอลทุ่มครับ บอลมีตักลึกตรงนี้มาโอ้โหมีชกทิ้งครับสมพรยศแถว2เป็นของราชบุรีลองหน่อยไหมครับ หมุนขวามา สุพรปีนากาตาโพ บอลม้วนกลับมาใหม่ครับเสือกรจากขุปศาสตร์ย้อนกลับมาจักรพันธ์แก้วพรหมครับ ยืนขวา จักรพันธ์ให้มาศิวกรตรงนี้อนากะ กลับมาใหม่ครับจักรพันธ์แก้วพรหม บอลแช่อยู่ฝั่งขวาพักใหญ่แล้วครับ แล้วทดเวลาตัวนี้เกิน1 นาทีพุทธศิลป์โอ้โหก็ยังใจดีให้ได้ลุ้นจังหวะนี้มีโคกโอ้โหดิแป้แล้วมีวัดสปีด ยังต่อเนื่องครับบอลมาอีกทีโอ้โหจะขึ้นฟาดครับ แล้วตรงนี้ ผู้ตัดสินเป่าแล้วครับโอ้โห หมดแล้วครับครึ่งแรกตัวนี้ 1-0 ที่ราชบุรีครับขึ้นนำทางการท่าเรือไปก่อนครับเดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลัง คุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลเพื่อความบันเทิงตรงนี้ครับ เป็น 1-0 ที่ทางทีมเยือนครับราชบุรีโอ้โหบุกมาท้าทายไปก่อนในครึ่งเวลาแรกโดยทางโบเกียครับ ครึ่งหลังตัวนี้มีบันเทิงแน่นอนแต่โอ้เปิดต้นครึ่งหลังมามีเป่าหยุดเกมของผู้ตัดสินครับ จังหวะที่ดิแปลครับพลิกบอลมาแล้วโดนตัดหน้าโดยอัสนาวีมังโกลามคุณผู้ชมครับ เลกแรกของนัดนี้นะคุณผู้ชมครับแหมแบ่งแต้มกันไปครับเล่นที่บ้านราชบุรีเสมอกัน 2-2 คุณผู้ชมครับแล้วนัดนั้นมีใบแดงด้วยนะครับโอ้โหของกำพลคุณผู้ชมครับ เป็นช่วงท้ายเกมเลยครับ90 นาที กับบวก5 นาทีในช่วงทดเวลาครับ ตัวนี้ลุยกันใหม่ครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงตัวนี้ 1-0 ที่ราชบุรี เดี๋ยวดูครับท่าเรือจะแก้เกมแล้วไล่ตามอย่างไรครับย้อนใหม่ครับ ระดล ปาดขวามาสุพนันเล่นกับอัสนาวี สุพนันบุรีรัตน์เลือกโยนมาจะหม่งเข้าข้างใน ตรงนี้บดินเก็บได้ แหมบอลตักมาแต่ตรงนี้ยังไม่ผ่าน เรียนคุณผู้ชมตรงนี้นะครับ ในการจำลองแข่งขันของเรานี่ก็มีศึกพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมเข้ามารับชมนะครับมีหลายคู่ใหญ่ๆมันๆนะคุณผู้ชมครับโอ้โหระหว่างนี้ Subscribe ไว้ได้เลยครับ ระหว่างเกมตรงนี้ครับแหมขาขวาที่ยกค้างใส่ที่แปรโอ้โหวันนี้เจ้าตัวเรียกฟาวได้เยอะครับลองจับมาที่ทางเควินเดรมรัม เช็คโปรแกรมกันหน่อยคุณผู้ชมครับโปรแกรมนัดถัดไปเนี่ยเดี๋ยวทางการท่าเรือนี่มีศึกใหญ่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะต้องไปเยือนบุรีรัมย์นะครับ2 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2568โอ้โหดูจังหวะ เมื่อจะเอาให้ได้ครับดูที่2แล้วจักรพันธ์โอ้บอลนิ่งแล้วเช็ดโอ้เช็ดจากทางดีแปรครับไปถึงทาง โอ้โบเกีย เกือบจะล่อประตูที่2เข้าให้ครับแต่ สมพรยศยังไม่ยอมครับโยนใหม่ตรงนี้มีโคอีกทีสมพรยศ ก็ยังไม่ให้ครับ ท่าเรือยังไล่ตามอยู่เพียงแค่ลูกเดียวคุณผู้ชมครับ อ้าวแต่แถว2สุดท้าย กลับมาอยู่ที่ทางการท่าเรือที่อภิสิทธิ์โสรดา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ อยู่ในทัพอาเซียนครับที่ไปคว้าแชมป์ในปี 2025 มาได้นะครับก็เนาะเป็นกำลังใจให้นักเตะไทยครับมีโอกาสได้ทดลอง ลุยต่อครับ อาโมริมอ้าวมีลงมาครึ่งหลังครับแล้วตรงนี้ขวาสุพนันบุรีรัตน์ลองโยนดูครับโยนตรงนี้โอ้โหบอลไปตก มา แล้วตรงนี้ออกข้าง ไม่โยนครับ ธนากะมีตัดหลังลายแนวลึกแหมแต่ล้นไปถึงทางสุพนันบุรีรัตน์ครับ บดินทร์พาลา สายมีเติม แล้วมาแล้วครับมาที่เควินดีรมรำวรชิตโอ้โหดูครับ ไม่หาจังหวะโอ้โหท่าเรือได้ต่อเกมเข้ามา ดูบอล ต่อเกมแล้วดูหาจังหวะได้ครับเคาะคืนมาโดยบดินทร์และวรชิต เร็วๆบอลหลุดนอกกรอบไปครับ ส่วนทางราชบุรีบ้างคุณผู้ชมครับโปรแกรมในนัดถัดไปเนี่ยเดี๋ยวพวกเขาจะ ไปเล่นในศึก Thailand FA ครับนะครับ ราชบุรีเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดบ้านดวลกับทางราชนาวีคุณผู้ชมครับ วัน 29 มกราคมศักราช 2568 คุณผู้ชมก็ตามรับชมทีมรักทีมชอบได้เต็มที่นะครับ เอาลุยที่เกมของเรากันต่อครับ บอลเลือกสกัดแล้วออกข้างไปก่อนครับเป็นบอลพุ่มของทาง โอทินเยือนขึงเขาใส่ทางเจ้าบ้านครับ บอลต่อส้นกลับมาตรงนี้จังหวะต่อบอลกันสวยครับจักรพันธ์แก้วพรหม หมุนมาได้แล้วครับ หมุนมาใหม่ย้อนมาถึงธนวัฒน์ โบเกีย แล้วก่อน โอ้วันนี้ได้กลับมาเจอทีมเก่าอย่างทางการท่าเรือนะครับ แปะ บอลพลิกมาถึงสุพร มีคอร์สโอ้โห ศิวกรมีได้ลุ้นซัดประตูทีมเก่าไปเหมือนกันนะครับจังหวะเมื่อสักครู่ เดวินดีรมรำครับย้อนมาที่ละแฟนเด บอลมงมาตรงนี้ศิวกรฝากกลางมาจักรพันธ์แก้วพรหมโอ้นี้คุมจังหวะเนียนตาดีเหลือเกินครับ เอาแล้วโบเกีย แต่สุพนันโอ้ยัง มีช็อตแก้ไขสวยๆตัวนี้ได้ตั้งเกมบุกบ้างครับทางการท่าเรือตัวนี้ อาร์เซนอลเว่ ที่มาข้างหน้าครับฟิลิเป้อาโมริม ฝากขวาแล้วมีเวลาได้ตั้งป้อมนิดมาติดบล็อกแล้วยังไงครับโจนาธานเอาไปสกัด เป็นบอลของทางการท่าเรือพีระดล ปากขวามาแม่นครับสุภานันท์ลองโยนตรงนี้ดูครับประธานยังสกัดออกได้แล้วมาใหม่ สุพรรณบุรีรัตน์ ตูนฝาเกียร์ ดูครับมาช่วยเกมรับมีผู้ตัดสินต้องมาแล้วครับโอ้จังหวะท้ายเกมต้องระวังครับ โอ้โหดูครับ อุณหภูมิเดือดปุดๆเลยครับท่าเรือต้องการประตูตีเสมอก่อนครับแล้วดูจังหวะรวบตรงนี้โอ้โหเอาหนักในเกมครับขอโทษขอโพยกันครับ ลูกตั้งแต่ของทางการท่าเรือครับบอลโยนมาตรงนี้โอ้โหลึก เกือบ แบบสุกหลังตาข่ายแบบเป็นจังหวะชกของทางกำพลเอาชัวร์ครับเราเป็นลูกเตะมุมของทางเจ้าบ้านครับ บอลโยนเข้ามา อภิสิทธิ์สกัดแถว2มีใครไหมครับดีแป ลงมาเก็บบอลล้วงบอลตรงนี้ข้างหน้ามีนะครับมีที่ธนวัฒน์เคาะคืน อาน่า อู้จ่ายไปแล้วติดตรงนี้พีระดลตั้งเกมใหม่ครับ อาเดเล่ให้มาปฐมพลตัดหลังตรงนี้โอ้โหดูเรียบร้อยเลยครับโอ้โหแล้วเป็นธนาสิทธิ์หรือเปล่าครับนั่นไงครับธนาสิทธิ์ศิริพลาคุณผู้ชมครับ โอ้แล้วกลายเป็น super sub เลย83นาทีผ่านครับโอ้แล้วเป็นการท่าเรือที่ โอ้มีทีเด็ดครับ ทีเด็ด <laughs> จังหวะที่เก็บบอลตรงนี้มาได้ครับ บอลที่เลาะลายเลี้ยงมาแล้วสุดท้าย โอ้โหพอเหมาะพอเจาะไปถึงทางธนาสิทธิ์ กดขวาแบบนี้ หนึ่งเท่าครับการท่าเรือกลับเข้าสู่เกมแล้วมาได้ประตูช่วง ท้ายเกมตรงนี้ เตรียมมาผมครับ เดือดจริงๆคุณผู้ชมครับ ไม่ถึง6นาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บ ศิวกร ธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรครับ เล่นกับธนาอ้าวแล้วมีตักตัวนี้โบเกียเหมือนเดิมแล้วฟาดซ้ายตรงนี้โอ้โหดูครับ โอ้โหจังหวะคล้ายๆประตูขึ้นนำเลยครับแต่ครั้งนี้เจ้าตัว ว่าไปซัดโอ้น่าจะไปซัดใต้ลูกครับบอลเหินข้ามคาน โอ้คล้ายๆกันเลยครับแล้วไม่ต้องจับด้วยครับ มาเอียงซ้ายใส่ตรงนี้บอลมันเหินข้ามคานโอ้พลาดโอกาสแซงขึ้นนำครับทางราชบุรีครับ การท่าเรือพวกเขาก็มีเสริมทางบาลอสทาเลลี่นะครับแล้วมีทางโอคู่เอ็มลาป้านะครับจากปูซานไอปาร์คและมีทางอานนท์อมรเลิศศักดิ์นะครับจากทูแบงคอกยูไนเต็ดคุณผู้ชมครับ เอา ไม่ถึง1นาทีก่อนโทษลาบาดเจ็บครับ ส่วนทางราชบุรีเนี่ยที่เสริมก็จะมีเอ็นจีว่าคุณผู้ชมครับรวมทั้งกับจินพัฒน์ลีออกนะครับที่ เนี่ยครับ ได้เล่นคู่กับโจนาธานเข็มดีในนัดนี้ ถ่ายเกมทดเวลา3นาทีเอามีแซงตรงนี้ที่แปรมีพลิกแล้วกดตรงนี้เต็มเสาโอ้โหไม่ได้ยังไม่ได้ครับโอ้โหมาเดือดเดือดแล้วมาอีกทีหนึ่งธนาพลิกตรงนี้ถูกสกัดแล้วยังไงครับ ยังไงครับเนี่ย เดี๋ยวดูครับ โอ้โหจังหวะที่พลิกไปแล้วโอ้ในเขตโทษ ผู้ตัดสินว่าอะไรไหมครับ อ้าวโอ้โหกลายเป็นธนาเสียใบเหลืองครับ โอ้แล้วตรงนี้จบเกมเลยคุณผู้ชมครับเสมอกัน1เท่า อ่ะ ส่วนพิเศษดวลจุดโทษกันต่อคุณผู้ชมครับ มาครับคุณผู้ชมครับแหมในการแข่งขันจริงถ้าเสมอกัน1เท่าเนี่ย จะแบ่งแต้มกันไปนะครับในไทยลีก ตรงนี้ส่วนพิเศษเพื่อแฟนคลับของช่องของเราครับ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุก ลุยกันจ้ะ คนแรกมาแล้ว ทาเดเล่วิ่งเลือกตรงกลาง 1-0 ครับทางการท่าเรือที่ขึ้นนำทางราชบุรีครับ โอ้โหแล้วเพื่อนๆสะใจครับ โอเคครับโอ้ในเกมนัดนี้เล่นได้ดีเลยนะครับ90 นาทีผ่านแต่ตรงนี้โอ้โหซัดไปติดเซฟ แล้วเป็นสมพรยศครับเซฟได้ธนาสิทธิ์ครับ super sub อัดตรงนี้ลูกโทษก็ทำได้เหมือนกันครับ 2-0 ที่การท่าเรือคุมความได้เปรียบแล้วครับ มาราชบุรีครับเกียรติศักดิ์ต้องซัดให้เข้าครับเพื่อไล่มาก่อนครับ 1-2 แล้วเจ้าพ่อลูกนิ่งบอลคอร์สอย่างปะก่อนตรงนี้ก็ไม่พลาดครับ 3-1 ที่หนีห่างทางราชบุรีไปครับ ต่อมาครับโชติพัฒน์พุ่มแก้ว วิ่งมากดตรงนี้โอ้โหไปติดเซฟ แล้วเป็น2เซฟสำคัญของสมพรยศแล้วครับ โจทย์อยู่ที่คนนี้เลยครับ ปฐมพลครับซัดตรงนี้เข้า มีโอกาสชนะแล้วซัดยังครับยัง โอ้โหลุ้นสุดๆคุณผู้ชมครับโอ้แล้วดูกำพลไม่กล้ามอง ส่วนทางฝั่งของราชบุรีต้องซัดให้เข้าก่อนครับอานะ วิ่งมาเลือกกดตรงนี้เต็มๆครับแม่ยังได้ลุ้นอยู่ครับ ตัดสินอีกทีหนึ่งตรงนี้ <laughs> ฟิลิเป้โมริมเดี๋ยวกล้องจับมาที่ทาง ไอ้กำพลครับ เอาซัดเพื่อชนะแล้วชนะไหมฮูเต็มคัน ยัง เกมมันสูสีเหลือเกินคุณผู้ชมครับ แล้วตรงนี้ ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรครับ ซัดเข้าเพื่อสู้ต่อ ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรโอ้โห คุณผู้ชมครับ กลับเข้าสู่เกมแล้วครับสำหรับทางราชบุรีครับ ผู้จะแพ้แต่ยังไม่แพ้ครับเริ่มใหม่เริ่มที่พีรัตดลเรียบร้อย 1-0 ครับ เอา ซัดเดน เดสคุณผู้ชมครับ ราชบุรี ศิวกรจากคูปศาสตร์เจอทีมเก่าแปรตรงนี้1 เท่าครับโอ้โหประตูรวมตรงนี้4-4แล้วครับ ต่อมาเควิน ติดเซฟอ้าว เกมพลิกแล้วครับ โอ้ไล่ตามมาตลอดครับแล้วตรงนี้อภิสิทธิ์โสรดาซัดเข้าชนะทันที เรียบร้อยคุณผู้ชมครับโอ้โหจำลองแข่งขันเพื่อความบันเทิงสุดมันตรงนี้ครับส่วนพิเศษเป็นทางราชบุรีสามารถเอาชนะทางการท่าเรือไปได้คุณผู้ชมครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนอย่าลืม Subscribe ช่องของเรานะครับไม่พลาดความสนุกความมันที่นี่ครับ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกครับสวัสดีครับ